สมมุติเราบอกว่าแบบเราว่าใครกลับไปใช่ไหมคะ เมื่อกี้พูดไม่ได้คิด ไม่ทันได้คิดขอโทษนะอะไรเงี้ย จริงๆแล้วจิตมีความปรารถนา และมีอารมณ์โกรธ มีกิเลสตัวโกรธปนเปื้อนแล้ว ไม่งั้นเจ้านายไม่มาสั่งลูกน้องให้ว่ากลับไปหรอก ดังนั้นเวลาที่เราพูดบางสิ่งบางอย่างออกไป เราบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจ แต่คุยกันในระดับจิต ในระดับพลังงาน จิตมีเจตนาที่จะว่าและรู้สึกไม่ดีเรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บสิ่งนั้นเข้ามาในดวงจิตแล้ว และใช้ลูกน้องแสดงสิ่งที่เขาปรารถนาออกมา ทีนี้เรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจ สมมุติว่าทุกคนเนี่ยกำลังปรี๊ดแตกกับอะไรสักเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ มีใครมาว่าเราให้เราปรี๊ดแตก เวลาที่เราปรี๊ดแตกแล้วเราขาดสติอะค่ะ ใครมาเตือน ใครมาเขย่า ใครมาบอกให้หยุด เราไม่หยุดนะคะ ตอนนั้นเรียกว่าขาดสติอย่างแท้จริงไหมคะ แต่ทีเนี้ยเวลาที่เรามีสติอะค่ะ เราจะเริ่มเฮ้ย เราทำอะไรลงไป อุ๊ย เมื่อกี้เราโกรธใช่ไหม ทีเนี้ยการมีสติโดยการดึงจิตกลับบ้านนะคะ เขาจะไปเห็นว่าตัวเองเมื่อกี้กำลังโกรธ เมื่อเขาเห็นว่าตัวเองกำลังโกรธอะค่ะ เขาจะละออกจากความโกรธ แล้วกลับมาอยู่กับสติ จิตจะกลับมาอยู่กับสติ การมีสติแบบนั้นเป็นการมีสติในระดับจิต แล้วเขาก็จะอยู่กับสติต่อเนื่อง ถ้าทุกคนประคองตัวเองอยู่ที่บ้านได้เรื่อยๆ จิตจะไม่กระโดดไปโกรธอีก หมายความว่าเมื่อกี้กำลังโกรธมากนะคะ หน้าแดงร้อนเผาแบบรู้สึกไม่ดีมากๆเลย แต่เราดึงจิตกลับบ้าน เราไม่อยู่กับความโกรธแล้วนะ เมื่อกี้ไปปนเปื้อนกับอารมณ์โกรธ ตอนนี้เราดึงกลับปุ๊บ พอดึงกลับปุ๊บ ดูที่ความสามารถในการประคองตัวเองอยู่บ้าน ถ้าประคองตัวเองอยู่บ้านได้นาน จิตจะไม่กระโดดไปอยู่กับความโกรธอีก ความโกรธจะดับเลย แล้วทุกคนจะไม่รู้สึกโกรธอีก มันจะไม่เสียดายนะคะ ถ้าจิตยังคว้าอารมณ์โกรธอยู่ จะรู้สึกอยากว่ากลับ อยากแก้แค้น อยากทำสิ่งไม่ดีกลับใส่คนคนนั้น แต่ถ้าจิตกลับบ้านแล้ว ความรู้สึกอยากว่ากลับ อยากแก้แค้น อยากทำไม่ดี ไม่เหลือเลยค่ะ หายปุ๊บ ในลักษณะเหมือนทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้แล้วหายตัวไปเลยอะค่ะ ความโกรธจะหายวับไปอย่างนั้นเลย แล้วเราจะไม่รู้สึกเลยว่าเราต้องไขว่คว้าความโกรธมาเป็นของกูอีก เราจะไม่ไขว่คว้าอารมณ์ตามธรรมชาติมาเป็นของกูอีก เพราะว่าตอนนี้จิตอยู่กับบ้าน อยู่กับสติ นั่นคือการเปลี่ยนตัวเองใหม่ ให้อนาคตเราเป็นคนใหม่ ไม่ใช่คนเดิมเหมือนเดิมแล้วนะคะ